เร็ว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 ค่ะตรงที่นุ่นนั่ง
สายแล้วป่ะนี้ มันมันสะท้อนแสง
แรงอ่ะแรงอ่ะ ช้าอยู่ต่อไป อยู่ต่ออยู่ต่อ ช้าอยู่ต่อช้าอยู่ต่อ
ก็คุ้มจริง
ไม่คือพี่
เฮ้ยเราชี้เขาด้วยเราหันไปชี้เขาด้วย
ไม่เป็นตัวประกอบ
หันไปชี้เขาด้วย
ตัวอะไร ตัวอะไรนี่ตัวอะไร แล้วดูดีอ่ะรอมาก ใช่เหรอคือจะตกน้ำแล้ว
ไม่ไม่ต้องจมูกบานไม่ต้องจมูกบานก็ได้ ไม่มีโทรศัพท์หรอปะ
ไปไม่ได้
มาได้
โอ้โหโอ้โห
หมุนไปทางนี้
ถ่ายรูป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 
ได้ไหม
ได้ นั่ง
ขาลงมาสูง ค่ะ
พอแล้วตรงนั้นก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวให้ขาเลยได้ได้
เบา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 
เบาเบาเบา
เอาเอา
ก่อนเลยเราทำกันเริ่มมีความคิด
ตะแคงเดินมา แล้วใส่ได้ปะ
มัน ไม่เห็นคนแล้ว
เอาเอาเอามาดิเห็นยัง
จักริดครับ
กล้องถอยไหมปะ
เนี่ยครับ
เห็นแบบแค่นี้